สวัสดี เดี๋ยวอัดไอ้กล้อง top down ด้วย โอเค ก็วันนี้จะมาเขียน resolution เล่น คือจริงๆตอนนี้เดือน 4 จะเดือน 5 แล้ว แต่มันก็ช้าไปหน่อยแหละ ว่าก็อยากทำอ่ะ มันไม่มีอะไรทำอ่ะ ตอนนี้ปิดเทอม ปากกา โอเค อันนี้เขียนบนการบ้านซัมเมอร์โรงเรียนแล้วกัน 2025 resolution อันแรก หาเพื่อนใหม่ 5 คน คืออันนี้มันก็แบบ อันนี้คิดไว้ตั้งนานแล้ว แต่ว่าแบบจะพยายามคิดว่า หนึ่ง คนที่โรงเรียน เพื่อนที่โรงเรียน คนแรก เขาชื่อเขียนแบบนี้มั้ง คือความหมายของเพื่อนนะ ก็คือเรารู้จักเขาและเขารู้จักเรา ชื่อ คนที่สอง ไอ้ข้างๆกูอะจำชื่อไม่ได้ ชื่อนี้มั้ง ชื่อโด นั่งข้างๆ คนที่สาม เพื่อนใหม่ เจอในออนไลน์ เขามาขอ เขาบอกว่าเราเป็นเพื่อน ก็โอเค เขาเจอในออนไลน์ ตอนนี้ก็ยังคุยอยู่ ชื่อเจนเลย คนที่สี่ คือถ้าเห็นใน IG นะ มันจะมีแบบอยู่ 2-3 คนน่ะ มาขออะ โอเค ก็ถือว่าเพื่อนแล้วกัน จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน เอาเป็นว่า ขอคิดก่อน อะไรสักอย่าง ชื่อแบบตุรกีไปแล้วกัน จำชื่อไม่ได้ ตุรกีไป แล้วก็ห้า ไอ้คนที่ คนแรกจำชื่อไม่ได้ ชื่อบลาบลาบลา ได้แล้ว อันแรก collect อันที่สอง ไปเที่ยวต่างประเทศก็ไปมาแล้ว สองประเทศ ลาวกับจีนที่โรงเรียนพาไป ติ๊ก อันที่สาม อะไรดี หาเงินเอง 100 บาท อันนี้ยังไม่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวพยายามทำให้ได้ อันที่สี่ หาสาวไม่ใช่ละ ทำให้ สาว เขาเรียกว่าอะไรแบบ laugh แบบมีความสุขไม่ใช่แบบไม่ใช่แปลกๆนะ อ่า เอ่มขำแล้วกัน เคยมีอยู่ ในเรียกว่าอะไรเพื่อน เขาเรียกว่าอะไร เพื่อนที่ เจอในชีวิตจริงไม่ค่อยบ่อยเพราะว่าก็ส่วนใหญ่ก็พูดในออนไลน์ ต่อไปอันที่ห้า อ๋ออันนี้ปืนมีแล้วนี่ ภูมิใจนำเสนอ M1911 เฮ้ยมี chamber ด้วย มีที่ล็อกด้วยแบบตอนนี้ยิงไม่ออกเพราะว่าล็อกอยู่ไงเพราะมันมีอันนี้อยู่แต่ถ้าดึงอันนี้กลับอ่ะมันจะยิงออกแล้วมันกระเด้งออกแบบกูโคตรชอบอ่ะ100 บาทกว่าเอง อันที่หก นี่หก กูขอโทรศัพท์คืน Nothing Phone 2A แบบพอตอนแรกคิดว่าโทรศัพท์ เรียกว่าอะไรโทรศัพท์ไหนมันก็เหมือนกันนะแต่ว่าพอกลับมาใช้เครื่องเนี่ยแบบจะอ้วกอะโอ้ยมันช้าหรือมัน ทุกอย่างมันช้า แบบเราไม่เข้าใจหรอกว่า แต่ละอันมันแย่ยังไง หมายถึง โทรศัพท์แต่ละอันเนี่ยมันแย่ตรงไหนบ้างจนกว่าเราจะใช้มันแบบสเปคมันก็ไม่บอกหรอกอันที่7เดี๋ยว พวกนี้เลือกอะไรที่ยังไม่มีแล้ว IG for 100 คนเลย ตอนนี้ยัง40กว่าคนเอง เศร้าดอก ร่วงอีก โอ้อยากได้100 คนอ่ะแล้วกูไม่อยากเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบเข้าไปใน follower คนอื่นแล้วก็กด for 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 เสร็จแล้วเขาก็ for กลับมา แบบมันไม่สนุกอ่ะ อันที่8เกรด4ไป อันที่8เกรด4อันที่9หาแฟน ไม่เอาดีกว่ามันไม่ได้เป็น มันไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ Avenger Level 7คือมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นอะตอนนี้ อันที่4 อ๋อ ซับ YouTube 100 คน อันนี้จะโพสต์ใน KDSS เพราะว่ามันไม่ cringe มาก คือมันก็ cringe ทุกคลิปกูทำอ่ะ กูรู้สึกว่ามัน cringe หมดพอกลับมาดูอ่ะ แต่มันคือมันมีแบบ cringe มากหรือ cringe น้อย ถ้า cringe น้อยก็อยู่ใน KDSS cringe มากก็อยู่อีกอันหนึ่ง ซึ่งยังไม่ได้ลง 11 ร้องเพลงเพราะๆแบบไม่เอาแบบแค่ท่อนเดียวแบบ สมมติอะไรดิแบบ Three Man Down แบบร้องทั้งเพลงเลยแบบมันชื่อเพลงอะไรนะที่ดังๆอ่ะไอ้ฝนตกหรือว่าพนนทนดหรืออะไรก็ได้เอาเพลงไทยอ่ะเพลงไทย 12อ๋ออันนี้จำได้แรง Silver ในวาโล 13อาสาสมัครอะไรก็ได้ 14จีบ ใส่เข้าไปเลย 15คือมันไม่ค่อยมีอะไรทำเหมือนตอนนี้เราคิดก่อนม.4 มันแทบไม่มีอะไรทำม.5 มีอะไรทำสนุกเยอะแยะอ๋อไปเรียนต่างประเทศอันนี้ความฝันเลยยังไม่มา 16ดูหนังในโรงเยอะๆปีนี้ดูไปแค่ Minecraft แต่ที่จะดู Ballerina Mission Impossible FNAF แล้วก็มีอะไรอีกวะอ๋อ Thunderbolt Marketing โคตรตลกอะมา Thunderbolt อะอยากดูโคตรอะอีกเดือนเดียว 17จูบผู้หญิงที่ไม่ใช่ในครอบครัวเขาเรียกว่าอะไรสาวโคตรครินจ์ No กูพูดคำนั้นออกมาอีกแล้ว18 8 stunt bike ก็คือขับจักรยานแล้วก็ stunt นั่นแหละ แบบ อะไร drift Tokyo Drift ดูใส่แว่นดีกว่า กูไม่ชอบดูหน้าตัวเองแบบสดๆอ่ะแม่งดูเหมือนกูไม่ได้ตัดผมมา10 วันเนี่ยไม่ใช่10 วัน10 เดือนเนี่ย ดูข้างบนนี่ นี่ใส่แว่นแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวสัก หมายถึงเวลานะเอาสัก15 นาทีพอ10ข้อที่19เล่นกีตาร์ แท็บดีๆ แบบ ติ๊ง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 นั้นน่ะโคตรยากตอนแรกนึกว่าไง เออนี่มีกีตาร์อยู่ข้างหลัง20เล่นเกม FNAF 1ให้จบ21มีสาวมาจีบ คือแบบ มันจะมีอะไรนอกจากผู้หญิงวะ ที่แบบให้ทำในม.4 เนี่ย ไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อน แบบเป็นรวมค้างคืนแล้วกัน วงเล็บค้างคืน23ต้องมองหน้าต่าง โดยการคิดกันหมายถึงต้องคิดโดยการมองนอกหน้าต่างพูด คิดออกแล้ว มีครัช ให้ใครสักคนเพราะตอนเนี้ยไม่มี แต่ว่า there's no rush for that man ก็คือ ไม่ต้องรีบหรอก เดี๋ยวปลายปีค่อยหาก็ได้ ขอให้ไม่เจอคนเดิม24 ขอคิดก่อน เกมอะ โกในเกม ตอนนี้ก็เล่นแค่วาโลอ๋อ ซื้อลาฟซื้อลาฟอยากเล่นลาฟ ใน Steam อะ25 no gooning no gooning ไม่บวก no goon no goon มีเขียนอ๋ออันนั้นชื่อกู เขียนทับไปแล้ว ไม่เป็นไร 26เลี้ยงปลาทอง ตอนเนี้ย มีปลาอยู่สามเอ้ยแม่งตายหรอ อ๋อไม่ตายแม่งแค่นอนอยู่เฉยๆตกใจหมด เลี้ยงปลาทอง ต่อไปเลี้ยงแฮมสเตอร์ 28ช่วยสังคมหมายถึงแบบ ช่วยคนแก่ข้ามถนน ช่วยเด็กทำการบ้านหรืออะไรก็ได้ครับ ประมาณนั้น 29คือแต่ก่อน28คือไม่นับ donation เพราะว่าอันนั้นไม่ง่ายเกิน 29มีพัดลมแรงๆสักเครื่อง ตอนนี้พัดลมทุกอันเหมือนแบบ มัน day off อยู่อะมีพัดลมแรงๆ30อันสุดท้ายแล้วเหลืออยู่15วิเอ้ยเหลืออยู่10วิ กับ15กว่าก็ได้ขอคิดก่อน อันนี้อันสุดท้ายแล้ว30เถียงชนะผู้ใหญ่ โอเคได้แล้วโอเคบ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้ หรือไม่ก็วันนี้ถ้ากูมีอะไรอยากทำ